ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมา,ามทานไปกรรมฐานและสมาทานศีลนแล้ว <c oughs> ตอนนี้ไปก็ขอโปรดเตรียมตัวเตรียมใจทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิหรือว่าตั้งใจสดับคำแนะนำ ในขณะที่ฟังคําแนะนําอยู่ท่านรู้เสียงตลอดทุกถ้อยคําจําได้ทั้งหมดอย่างนี้ชีวจิตทรงสมาธิคําว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจหรือตั้งใจจําหากว่าพิจารณาไปด้วยนั่นเป็นมิปัสนายาน การบรรลุมรคผลในศาสนาเขาองค์สมเด็จพระวิหิตมานต้องใชอารมณ์ทั้งสองอย่างร่วมกันทั้งสมาธิและวิปัสสนาคำว่าสมาธิแปลว่าสมถกรรมฐานและวิปัสสนาแปลว่าการใช้ปัญญาเป็นยยเครื่องพิจารณาขันห้าสำหรับในวันนี้ก็จะได้เล่าเล่าเรื่องปฏิปทาขอามรรดาท่านผู้เท่าต่อ เมื่อคืดที่แล้วมารู้สึกว่าจะมายับยั้งอยู่ในตอนที่เรียกว่าทุก์ขในจุดที่เรียกว่าหาหารบริโภคเอตอั้งกล่าวว่าการจะบริโภคข้าวไปคำหนึ่งเราต้องใช้อะไรบ้างต้องใช้หมอ้อต้องใช้เตาต้องใช้น้ำต้องใช้ฟืนต้องใช้ไฟ แล้วก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราได้มาด้วยการของความสุขหรือความทุกข์ทุกอย่างจะต้องได้มาด้วยการเรียบแรงเรียบแรงที่เพิ่งต้องใช้ตอนนี้ในเมื่อเรากินทุกเข้าไปร่างกายของเราทั้งหมดมันมีเชือสายของความทุกข์เป็นตัวก่อขึ้น ในเมื่อเรื่องกายร่างกายมันสร้างมาด้วยความทุกข์รทาอาการของร่างกายมันจะมีความสุขหรือว่ามันจะมีความทุกข์นี่เป็นเรื่องที่ต้องคิดเป็นอันว่าเมื่อท่านพูดเรื่องความทุกข์ในเรื่องการบริโภคอาหารจบต่อมาท่านก็ทอนตรัสต่อไปว่าสัมภะเกสี ข้าวสารที่เราจะนำมาเป็นข้าวสุกนี้มันมีทุกข์เพราะอาศัยเราต้องนำข้าวสารมานำน้ำมานำเตามานำพื้นคือเชี่ยวไฟหาไฟให้เกิดอาการทำอย่างนี้ต้องใช้แรงงานในการทำอย่างนี้มันก็ไม่มีที่สุดของชีวิต ถ้าเรายังเวียนไหวตายเกิดอยู่แบบนี้เราก็ต้องทากิจอย่างนี้อยู่ทุกวันวันละหลายหลายครั้งทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าเราจะกินข้าวเช้าเวลาเดียวมันก็ไม่อิ่มไปตลอดวันวันหนึ่งแล้วก็บริโภคทุกวันนั่นชื่อว่าเรากินทุกอาหารทุกชิ้นที่เรากินเข้าไปได้มาด้วยแรงงาน กันทำงานแสวงหาเงินหาทองหาทรัพย์หาส,หาสินมาเพื่อเป็นอาหารให้มีอาหารปรากฏมันเป็นอาการของความทุกข์ในคนที่กินอาหารอยู่อย่างนี้ตลอดการเขาจะหาสุขคือจุดจบไม่ต้องทำกิจอย่างนี้เมื่อไหร่เป็นอนาหาไม่ได้ถ้าตายแล้วเกิดใหม่มันก็กินอย่างนี้ เมื่อเราจะกินมันก็กินทุกจะหามากินมันก็มีความทุกข์เธอจงเห็นทุกในปัจจุบันที่เรียกว่านิพพัตทุกเสก่อนนิพพัตตทุกคือทุกเนืองนิดที่มีอยู่ทุกวันมันมีอะไรบ้างเมื่อบริโภคอาหารเข้าไปแล้วกิจอื่นที่ติดตามมาเนื่องจากอาหารนั่นคืออะไรน้ำที่บริโภคเข้าไปมาก ร่างกายใช้หรือความต้องการก็เกลือทิ้งมามาเป็นปัสสาวะขณะเลืออาหารก็เช่นเดียวกันที่ร่างกายไม่ต้องการแล้วเป็นเป็นกากที่เร,เราเรียกกันว่าอุจาระเมื่อร่างกายต้องถ่ายน้ําที่ไม่ต้องการละบายอาหารที่ไม่ต้องการที่เราเรียกกันว่าปวดอุจาระปัสสาวะมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ ก็ไ้เรียนถามท่านท่านตามคำอัรมบันท่านกล่าวว่าได้ขอทูลตอบท่านบอกว่ามันเป็นความทุกข์ประภิญญาค่ะ <c oughs> นั่นเป็นความทุกข์ที่เหลือที่จะทนไม่จะทนได้ยากหรือทนไม่ไหวท่านก็ต้องตัดว่าถ้าอย่างนั้นจงจําไว้ว่าอาหารนี่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขอาหารเป็นปัจจัยที่เกิดทุกข์ จะหาสุขจากอาหารจริงๆนั้นมันไม่มีต่อไปองค์สมเด็จพระจนาสรียินทรงตรัสว่าเธอจงคิดไว้เสม,มอว่าชีวิตคือเลือดเนื้อและร่างกายถ้ายังมีอยู่เพียงใดคำว่าหมดทุกไม่มีเราจะต้องประสบกับความทุกอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเจะสิ้นทุกข์ได้ก็เพราะอาศัยเห็นว่าสภาพคือร่างกายที่เราเกิดมานี่มันเป็นทุกข์นนอสมบัติที่เรายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานั่นมันได้มาด้วยความทุกข์เพื่ออาศัยความเหน็ดเหนื่อยเป็นของสําคัญถ้าเราไม่มีความเหน็ดเหนื่อยแล้วมันก็ไม่ได้มา มันได้มันแล้วหามาได้แล้วแทนที่จะใช้อะออยให้มันเป็นการพอดีมันจะทรงตัวอยู่กับเรามันก็เปล่ามันก็สิ้นไปเสื่อมไปแล้วทำไมจริงจะมาน,นั่งสนใจด้วยอาหารที่จะสนใจด้วยร่างกายแต่ที่กล่าวอย่างนี้ไม่ให้ทำลายร่างกายไม่ใช่ให้อดอาหาร เมื่อมันเกิดมาแล้วร่างกายที่มันเกิดมาเราก็ต้องเลี้ยงมันมันเป็นของธรรมดา <c oughs> แต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะพึงปรารถนาในมันนั้นไม,ไม่สมควรจงมีความรู้สึกอยู่เสม,มอว่าหน้าที่คือการบริหารร่างกายเราจะพึงทำเมื่อร่างกายต้องอะไรต้องการอะไรบ้างแต่ไม่ฟุ้งเฟอ้อเกินไป ตั้งใจบริหารมันเข้าไว้เพื่อว่าเป็นการเป็นการระงับความทุกข์ส่วนหนึ่งแต่ถ้าว่ามันไม่ได้หายทุกข์มันเป็นการบรรเทาความทุกข์ให้จงคิดว่าความสุขจริงๆก็คืออธิมโมขกขธรรมได้กระทำเป็นเครื่องพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายคือพระนิพพาน คนที่จถึงบริพันธ์ได้ก็ต้องอาศัยไม่ติดอยู่กาัการที่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์คือร่างกายไม่ติดอยู่ในรสอาหารนี่เป็นอันดับแรกถ้าต่อไปเธอยนยังถอยหลังเข้าไปส่วนใหญ่ของบุคคลที่พึงคิดเขาจะไม่คิดถึงความเป็นจริงของร่างกาย แ้าไม่คิดถึงความเป็นจริงของความเป็นทุกข์ที่แท้จริงในศัพท์ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าจับปลายรูดนั่นก็คือมองไม่เห็นทุกข์เข้าใจว่าเหตุที่ไม่เกิดทุกข์มันเป็นปัจจัยของความสุขคือเลี้ยงร่างกายให้อ้นวนพีพยายามทนุถนอมร่างกายนี้ไม,ม่ทุดโทรม ร่างกายต้องการอะไรหาให้ทุกอย่างแต่ว่าเธอเคยเห็นไหมว่าคนที่บำรุงบำรเรอรร่างกายอยู่เป็นปกตินี่เขามีความสุขเป็นอันว่าเธอจะหาไม่ได้ไม่มีปัจจัยส่วนใดที่จะเป็นเหตุความสุขให้เกิดขึ้นได้มันก็จะมีแต่ความทุกข์ส่วนเดียว สัมภะเกสีจงจำถ้อยคำนี้ไว้ให้ดีว่าร่างกายนี้มันเป็นความทุกข์อาหารที่เราได้มาก็ได้มาจากความทุกข์เมื่อเราบริโภคอาหารเข้าไปแล้วแทนที่จะสิ้นทุกข์มันก็เกิดทุกข์จากการขับถ่ายของร่างกายร่างกายเป็นโรคณนตทางมันเป็นรังของโรค มันมีอาการเสียดแทงอยู่เป็นปกติทุกอื่นใดที่จะทุกยิ่งกว่าร่างกายนั้นไม่มีคือความปรารถนาของร่างกายนี้เป็นเหตุนำมาในใน,ในความทุกทุกอย่างเธอจงวางภาระคือขันธห้าได้จะร่างกายเสียแล้วนอกจากนั้นขึ้นชื่อว่าหารที่ยันได้มาก็ลองมองหาความเป็นจริง ว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองข้าวสารเป็นสำคัญที่มันมาเป็นข,ข้าวสุกแล้วก็คนไปนจนนอนมากที่ไม่เคยคิดถึงเรื่องเขาก็สารมองแต่ข้าวสุกอย่างเดียวแต่ความจริงข้าวสารที่จะมาเป็นข้าวสุกนี้มันจะเป็นขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยความทุกข์ถ้าอารมณ์แห่งการทุกข์ไม่มีข้าวสารก็จะไม่ปรากฏ ทั้งนี้เพราอไร่พราะเดิมทีเข้าสารมันเป็นเข้าเปลือกการที่นำเข้าเปลือกมาเป็นเข้าสารมันได้มาได้การของความสุขหรือความทุกข์ mm hmm. เธอมีความรู้สึกยังไงต้องตอบให้ฟังที mm hmm. พระเถระผู้บันทึกได้กล่าวว่ามันเป็นความทุกยยข์เพ้ยค่ะเพราะว่า ข้าวสารที่ข้าเข้า,เข,าเข้าสุกแล้วข้าวสารที่มาจากข้าวเปลือกข้าวเปลือกจะเป็นข้าวสารได้สมัยโบราณต้องใช้สีมือต้องซ้อมได้มือมันก็เป็นอาการของความทุกข์เพราะมันเหน็ดเหนื่อยแต่ถ้าสมัยปัจจุบันที่นเข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารก็จะต้องไปจ้างโรงสีเข้าสี เมื่อเขาสีให้เขาก็ต้องเก็บเงินเก็บทองการน,นำข้าวไปสู่โรงสีมันก็ต้องมีอาการเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องเสียเงินเสียทองเงินทองที่ได้มาจากการไปจ้างเขาสีข้าวเราก็ได้มาได้อยากเงือแรงงานเป็นอในการของความถูกท่านก็กล่าวว่าถูกแล้วข้าวเปลือกจะมาปเป็นข้าวสารได้ต้องอาศัยแรงงานเป็นสําคัญ แรงงานที่ทำข้าเปลือกให้เป็นข้าวสารก็ดีหรือว่าแรงงานที่จะทำข้าวสารนะข้าเปลือกเป็นข้าวสารจากโรงสีก็ดีเงินที่เราจะไปจ้างเขานี่มันเราได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยมันเป็นอาการของความทุกข์นี่เป็นอนุว่าข้าวเปลือกจะมาเป็นข้าวสารได้มันก็ทันพันความเป็นทุกข์มาแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิแก้วทรงถอยหลังเข้าไปอีกว่าเธอจงคิดถอยหลังลงไปดูว่าข้าวเปลือกนี่มันมาจากอะไรข้าวเปลือกที่เกิดขึ้นได้เพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัยข้าวเปลือกที่มีขึ้นมาได้นี่มันจะต้องอาศัยเชื้ออย่างหนึ่งนั่นก็คือพื้นที่ดิน พื้นที่นาที่ก็ปรับปรุงดีแล้วมีคันนามีเหมืองน้ำเรียบร้อยแต่ได้ว,ว่าถ้าราะยธรรมเขาเปลือยเกิดขึ้นมันต้องใช้อะไรบ้างอันดับแรกเราต้องแสวงหาที่ดินที่จะมาเป็นสมบัติของเราถ้าที่ดินนั้นมันเป็นป่าเรายังไม่ว่ากัน คิดแต่ว่าที่ดินที่มันเตียนแล้วถ้าเราจะไปซื้อที่เข้ามาเป็นสมบัติของดาวของเราเราจะซื้อเอาที่นั่นมันได้โดยไม่เสียอะไรเลยหรือว่าจะได้ที่เรานั้นมาด้วยการของความเหน็ดเหนื่อยของความทุกข์การได้ที่ที่เขาปรับปรุงดีแล้วเราต้องแลกแตยเงิน แล้วเงินที่เราหามันได้มันได้ด้วยาการของความสุขละอาการของความทุกเงินแต่ลราบาดเงินแต,แต่แต่เราแต่สตางสมัยนั้นเราจะได้มาต้องใช้หยาดเงืนะระดางานมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกขท่านพระเทระก็ตอบท่านว่าเป็นอาการของความทุกข์ประโยคก่ะเพราะอาศัยความเหน็ดเหนื่อย ท่านถามว่าเธอพูดด้วยความรู้สึกของใจจริงหรือว่าพูดตามเหตุผลท่านพระหา่มหาเทระผู้เท่าก็กราบทูลว่าพูดด้วยใจจริงที่ประกอบกด้วยเหตุผลและเห็นมันแล้วผ่านมันแล้ว,พ,ลวพระพุทธเจ้าข่าท่านบอกนั่นนี่แล้วจงมองหาความทุกข์ของคำข้าวคำเดียวนี้มันยุ่งอย่างนี้เมื่อมือพื้นที่นานแล้ว ข้าวมันจะขึ้นมาได้หรือ,อยังถ้าเราไม่ทำอย่างอื่นท่านโบเทาก็กราบทูลบอกว่ายังไม่ขึ้นรพระพเจ้าค่ะท่านถามว่าต้องทำยังไงก็ถามว่าต้องไถนาต้องหว่านข้าวต้องปรับปรงุงต้องหาน้ำมาเลี้ยงหล่อข้าวหาอาหารของหลาอาหารก็ต้นข้าวคือปุ๋ย แล้วก็ถามว่าการไถนาใช้อะไรบ้างสมัยนั้นยังไม่มีรถไถท,ท่านกลับเรียนบอกว่าต้องใช้ควายและใช่วัวลากลากไถต้องหาคันไถหาแอกหาทุกสิ่งทุกอย่างาออที่เป็นอุปกรณ์ท่านกลับถามว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเราได้ไม่ได้ได้ของความสุขหรือความทุกข์ ถ้าเรายังไม่มีอยู่ก่อนเราจะหาวัวหาควายหา,าอุปกรณ์ทางหลายเ่านี้เราได้มาอย่างไรก็รกล่าวทึงว่าถ้ามีป่าก็เราไปาตัดต้นไม้มาทำการไถท,ท่านก็ถามว่าการตัดต้นไม้มาเป็นทําการไถมันเหน็ดเหนื่อยไหมมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ตอนนั้นท่านตอบท่านบันทึกบอกว่าเห็นว่ามันทุกข์จริงๆ เื่าความเหน็ดเหนื่อยการแยกัดตัดต้นไม้มาแต่ละต้นเอามาถากเป็นคันท้ายเล็กๆซึ่งต้นไม้มันต้นใหญ่ต้องใช้กําลังแรงงานมากการจะได้วัวได้ควายมาก็ต้องซื้อเขาเงินแต่ละบาทที่ได้มาจากหยัดเหลือยเงื่อนแรงงานมันก็แสนหยัดสา,าหายก็ได้มาด้วยการความทุกข์จริงๆ อุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดที่ได้มาประกอบเข้าเป็นถยแล้วก็ถ่ายเป็นได้ก็ได้มาจากอยากเงื่อนแรงงานจากเงินจากทองบ้างจากการทําเองบ้างท่านถามว่าทรัพย์สินนั้นหลายที่หามันได้อย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์อาการที่หามาท่านผู้เท่าก็ตอบว่าเป็นอาการของความทุกข์ไปจ้าค่ะ ให้เขถามต่อไปว่ามีว,วัวมีควายมีนาครบแล้วต้นข้าวขึ้นได้หรือยังท่้นก็กรบทุนว่ายังพระเจ้าค่ะถ้าถามว่าทํายังไงต่อไปต้องไถแล้วก็หวานหวานแล้วก็ขาดแล้วก็คอยบํารุงท่านถามว่าอาการที่ไถนาตากแดดตากฝนต้องหวานต้องขาดแปรการของความสุขและความทุกข์ ท่านตอบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเปอาาการของความทุกข์เระเจ้าะท่านถามว่าเห็นแล้วหรือยังแม้แต่เพียงคำข้าวคำเดียวนี่มันทุกข์ขนาดไหนหลังจากนั้นองค์สมเด็จไปจอมไตรก็ทรงตรัส ว่าก่อนที่นามันจะเกิดขึ้นได้สมมติว่าถ้าเราไม่มีเงินซื้อพื้นที่ดินมาทำนาเราจะได้มันมาได้อาการของความสุขหรือความทุกข์้วก็ตอบท่านว่าด้วยาการของความทุกข์เพราะหนึ่งถ้าพื้นที่ดินเหล่านั้นเป็นป่า เราก็จะต้องถากถางป่าการตัดต้นไม้แต่ละต้นจึงกว่าจะขายก็เหนื่อยสายตัวเกือบขาดเมื่อตัดต้นไม้มาแล้วก็ต้องฟันเป็นท่อนเป็นตอนลากต้นไม้ทั้งหลายเหล่านั้นออกไปพ้นพื้นที่หรือเผาทิ้งไปหลังจากนั้นจะขุดตอแต่ละต่อคนต้นไม้ขึ้นเพื่อให้ที่ดินนั้นพื้นนั้นเป็นที่นามันก็แสนจะเหน็ดเหนื่อยเป็นอาการของความทุกข์ แล้วว่าที่นาแต่ละไรจะเตียนลงไปได้เขาต้องใช้กำลังแรงงานมากเรื่ององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาตว่าสัมภเกสีจงจำไม่ว่าการบริโภคอาหารคำเดียวมันเป็นอาการของความทุกข์นี้โดยย่อ ตามบันทึกท่านบอกว่าบันทึกแต่เพียงย่อยๆเท่านั้นไม่ได้บันทึกพิสดารแต่ว่าเราก็พอจะคิดกันได้ว่าองค์สมเด็จพระพิชิธมานทรงสอนท่านผู้เฒ่าให้มองเห็นความทุกข์จากอาหารคําเดียวที่เรากินเข้าไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่อาหารทิพย์ถ้าจะนึกขึ้นมามันก็ได้สงความปรารถนา ถ้าได้ว่านี่แต่ได้อย่างเนี่ยพูดในข้าวคำเดียวมันก็ทุกข์้อาหารคือกับข้าวที่เข้ามาประกอบกับคําข้าวให้มันมีรสเพื่อดื่มกินเข้าไปได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะได้มาก็ได้มาจากการของความทุกข์ทั้งหมดที่นั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตจิจึงตัดว่าสัมภเกสีเอย จงจำไม่ว่าคนเราจะเกิดมาทรงตัวอยู่ได้อย่างนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ตลอดเวลาการทำไร่ทายาหรือการแสวงหาทรัพย์สินมาเพื่ออาหารการบริโภคในชีวิตนี้เราจะไม่มีโอกาสได้หยุดต้องทำตลอดชีวิตและการทำตลอดชีวิตอย่างนี้มันเป็นความสุขและความทุกข์ทันย้อนกลับมาอีก ท่านบนเท่าได้กล่าวทูลบอกว่าเป็นความทุกข์ประเจ้าค่ะเมื่อเห็นเธอเข้าใจความทุกข์ในเรื่องอาหารอย่างเดียวยังไม่พอว่าอาหารที่จะบริโภคก,กไปมันเป็นทุกข์ไอเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราจะพึงใช้มันได้มาจากการของความสุขหรือความทุกข์ท่านก็กราบทูลบอกว่าได้มาจากความทุกข์ประเจ้าค่ะ ฉะนั้นเธอมีความรู้สึกอย่างไรว่าคนที่เดินไปเดินมาที่เราเห็นอยู่นี่เขามีความสุขหรือความทุกข์ท่านบอกว่า,าท่านกล่าวทูลว่าเป็นความทุกข์พระเด้าวค่ะท่านก็จะถามต่อไปว่าความทุกข์ไม่ใช่ว่าจะมีแต่การบริโภคอย่างเดียวหรือว่ามีแต่การแต่งตัวอย่างเดียวอาการทางกายทั้งหมด เป็นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งสิ้นตอนนี้สมเด็จพระมหาหมุนินทรงตัดว่าร่างกายนี่มันเป็นอนิจจังนะแล้วก็สมบัติทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกนี่มันก็เป็นอนิจจังเหมือนกันเมื่อมันหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเราต้องการให้มันสมบูรณ์มีร่างกายแข็งแรง แต่มนนเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนมันก็ดีมันเสื่อมโทรมลงไปทุกวันก็ดีตาที่เคยมองใสสว่างก็กล้าหูก็หูก็หนักผมก็ขอผมก็จะงอกเป็นดอกเหลา่าและยิ่งไปกว่านั้นหนังก็เราที่เคยผ่องใสเต่งตงมันก็ย่อหย่อน กำลังร่างกายของเราก็หมดท่อถอยลงไปทุกทีทุกทีจะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอาการคล่องแคล่วมาอยู่ในก่อนนี้มันทำไม่ไม่ตลอดเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ความไวไม่มีมีแต่ความเชื่องช้าอึดอาดอย่างนี้เมื่อกิจกายงานทุกอย่างที่เราเคยทำได้ในชั่วครู่เดียวก็เสร็จ ถ้าต้องใช้เวลานานขึ้นไปกว่านั้นคือตาก็ดูไม่ถนัดหูก็ฟังไม่ถนัดร่างกายก็ไม่ทรงตัวทาไม่ได้คล่องแคล่วอย่างนี้เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ตามบันทึกของท่านบุตรเท่าแต่งเขียนบอกว่าอาการอย่างนี้เป็นอาการของความทุกข์ไปเจ้าค่ะท่านก็ถามว่าเธอเห็นได้อย่างว่า,าการเกิดมันเป็นทุกข์ ท่านตอบว่าเห็นแล้วพระเจ้าค่ะเป็นอันว่าทุกตัวนี้เป็นทุกจุดหนึ่งที่เราจะต้องพึงคิดนอกจากน้นความทุกข์ของร่างกายในเมื่อโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนมันมีอาการกระสับกระส่ายมันไม่มีความสุขมันไม่มันไม่มีความสมบายอาการเสียดแทงของทางร่างกายที่เกิดขึ้นจากโรคมาแป็กอายาของความสุขและความทุกข์ ท่านผูเท่าได้บันทึกบอกว่ามันเป็นความทุกข์ระเจ้าค่ะท่านก็ถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นเธอยังมีความปรารถนาอยู่ในร่างกายอยู่หรือไม่แล้วก็ยังมีความปรารถนาในการเกิดต่อไปหรือไม่ท่านก็กราบทูดบอกว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดไม่มีความปรารถนาแล้ว เพื่อการละจากพุทธภูมิวิสัยตั้งใจมันเป็นสาวกภูมิก็ไม่ต้องการความเกิดทน,นี่กล่าวไว้ว่านับตั้งแต่วัดนี้เป็นต้นไปเธอจงใช้ปัญญาหาทุกข์ให้พบถ้าเธอยังเห็นโลกนี้จุดใดจุดหนึ่งเป็นอาการของความสุขนั่นก็ชื่อว่าเธอเป็นคนไร้ปัญญา ถ้าขนาดใดเธอพิจารณาในมุมโลกทั้งหมดคนทุกประเภททุกขนาดทุกชั้นทุกวันนะ่าทุกเพศนแล้วก็ทุกวัยไม่ว่าคนประเภทใดเห็นมีอาการเขามีความทุกข์แล้วก็จิตใจของเธอมีอาการไม่เยื่อใยต่ออาการของความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นปรนัรถนาจะทำลายให้มันสิ้นไปนั่นคือว่าเธอมีปัญญาสามารถจะเข้าเป็นพระเรียเจ้าได้ เรานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันจะให้ก,กาสเธอหนึ่งเดือนฉันจะไม่มาสอนเธออีกจงกว่าจะพบเวลาหนึ่งเดือนถ้าในเวลาหนึ่งเดือนที่ฉันจากไปถ้าเธอยังมีความรู้สึกว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งในโลกยังมีความสุขฉันจะไม่มาสอนตลอดชีวิตถ้าจิตของเธอตั้งอยู่ในเห็น เห็นสภาวะของความทุกข์เป็นเอกภตาณ์เมื่อไรฉันจะมาสอนต่อไปอาระบรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลายอาการของความทุกข์ว่ามาว่าไปมันจะเลยเวลาสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบรรดาพระโยคาวาจรทุกท่าน จะพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันปฏิบัติไปตามอธิยาใสายของท่านจึงกว่าจะถึงเวลาสมควรสวัสดี